และเรากลับมาว่ากันต่อเรื่องใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับเกิดปรากฏการณ์เมื่อวานนี้ ชายหาดแม่รำพึงอย่างที่บอกไปนะครับระยอง เชื่อว่าคงจะมีผู้นำชุมชนหรือองค์กรท้องถิ่นอาจจะจัดทำบุญแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งระดับจังหวัดเพราะเกิดอะไรเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆล่าสุดคลื่นซัดเอาคราบน้ำมันเข้ามาที่ชายหาดแม่รำพึงตั้งแต่ต้นหาดจนถึงปลายหาดระยะทางตอนแรกผมบอกสองกิโลแต่นักข่าวยืนยันว่าเกือบหกกิโลเมตร
ใช่ค่ะก็พูดง่ายๆนักข่าวบอกตั้งแต่ต้นหาดจนถึงปลายหาดเลยเนี่ยนะคะคลื่นซัดเข้ามาติดอยู่ที่บริเวณชายหาดอยู่ตลอดเวลาสำหรับคราบน้ำมันนี้บางช่วงก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนเหนียวๆบางช่วงคราบน้ำมันยังเป็นของเหลวอยู่โดยเฉพาะช่วงกลางๆหาดนักข่าวของเราบอกว่านอกจากจะมีคราบน้ำมันจำนวนมากแล้วช่วงกลางหาดเนี่ยยังมีกลิ่นน้ำมันคละคลุ้งไปทั่วบริเวณด้วยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลตะพงก็เร่งตรวจสอบหาสาเหตุของคราบน้ำมันนี้นะคะว่ามันมาจากไหนก็มีการตั้งข้อสังเกตกันอยู่ สองสาม ข้อคือสังเกตกันว่าน้ำมันเนี่ยมันมีสภาพเหมือนน้ำมันใหม่ก็เลยตั้งประเด็นไว้ก่อนว่าหนึ่งจะถูกทิ้งหรือถูกปล่อยมาจากบริเวณใกล้ๆฝั่งหรือมาจากเรือที่จอดอยู่กลางทะเลหรือไม่หรือสองอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาตั้งกันเอาไว้ก่อนเนี่ยนะคะอาจจะมาจากการระเบิดของหน่วยกลั่นในบริษัทเครือ ไอ อาร์ พี ซี หรือไม่อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องพิสูจน์ถึงที่มาที่ไปของคราบน้ำมันนี้อยู่นะคะ
อันนี้เสียงจากนายกเทศมนตรีตำบลกระพงบอกว่าตอนนี้ยังหาผู้รับผิดชอบไม่ได้เพราะไม่รู้จริงๆเข้ามาจากไหน
ใช่ทางเทศบาลตะพงในฐานะผู้ดูแลพื้นที่ก็ต้องรับผิดชอบไปก่อนเนี่ยค่ะก็ต้องเร่งจัดเก็บอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้เกิดมลพิษกับท้องทะเล
แล้วก็ปิดประกาศห้ามลงเล่นน้ำบริเวณชายหาดแม่รำพึงเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ฟังเสียงดูนะครับ
ใช่ ค่ะ
เราตรวจสอบมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันดิบนะเป็นน้ำมันดิบที่เกิดเกิดขึ้นเมื่อเมื่อเช้าตรวจพบเจอเมื่อเช้า ซึ่งเป็นเป็นคราบน้ำมันที่คนไม่รู้ว่าเป็นมาจากไหน แจ้งไปทุกหน่วยงานไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมาลงมาช่วยดูแลตรงนี้ก็เลยต้องตัดสินใจรีบเก็บเพื่อเป็นภาพลักษณ์ที่เสียหายเพราะฉะนั้น ฝากทุกหน่วยงานที่มีความหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยากให้ลงมาดูว่า ความเสียหายครั้งนี้เป็นเสียหายครั้งยิ่งใหญ่มากนะครับในการกับน้ำมันรั่วเนี่ยมันเหม็นด้วยแล้วก็เป็นคราบน้ำมันที่เยอะมากนะครับเยอะมาก น้องๆอ่าวพร้าวสองเลยนะฮะก็อยากจะฝากทุกหน่วยงานที่ที่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดอยู่เนี่ยน่าจะลองมาช่วยกันตรวจสอบนะครับแล้วก็ช่วยกันแก้ไขให้หมดไปให้เร็วที่สุดนะครับคือในช่วงนี้ก็คือประสานไปทาง ทหารนะหน่วยงานทหารที่เคยทำของเกาะเสม็ดอยู่เนี่ยน่าจะเป็นการช่วยมีแนวทางที่จะต้องเก็บคืออาจจะต้องใช้เครื่องตักตักไว้หมดเพราะว่าต้องใช้ซับ มันมีที่ใช้กระสอบสอบปั่นเนี่ยมาซับออกแล้วก็เก็บออกไปนะฮะ
นั่นแหละฮะ แน่นอนพอเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คนจะสงสัย ไอ อาร์ พี ซี
ค่ะ
มีรายงานข่าวนะครับว่า ไอ อาร์ พี ซี กรณีนี้เนี่ยนะครับ บริษัทระบุว่าคงยังไม่สามารถออกความเห็นว่าเป็นตะกอนที่เกิดจากอุบัติเหตุไฟไหม้ที่ ไอ อาร์ พี ซี เมื่อเย็นวันที่ เก้า หรือเปล่าจะต้องตรวจสอบก่อน แต่ข้อสังเกตในเบื้องต้นเนี่ย
ที่ชัดเจนก็คือหาดแม่รำพึงอยู่ห่างจากโรงกลั่นของ ไอ อาร์ พี ซี ถึง สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าห่างกันค่อนข้างมากพอสมควรค่ะ